English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X โอ้ยตัวนี้ก็เนื้อผ้าผิวสบายมากเลยอ่ะ ใส่แล้วต้องสบายแน่ ๆ เลยค่ะ ทำมาจากผ้าอะไรเนาะ What kind of fabric is this? What kind of fabric is this? นี่ผ้าอะไรคะ ผ้านี้สบายกว่าค่ะ เอาตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แต่ท่าทางดูแลยากนะคะเนี่ย Can I put it in a washing machine? Can I put it in a washing machine? ชุดนี้ซักด้วยเครื่องได้หรือเปล่า ต้องส่งซักแห้งแน่ ๆ เลยอะ Do I need to dry clean this? Do I need to dry clean this? ตัวนี้ต้องซักแห้งหรือเปล่าคะ ถ้าทำดูแลยากไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่เอาดีกว่า วันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ